านสามองค์ครับตรงนี้
ใช้ดอกไม้โปรยมันลำ
โอ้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 
โอ้จูซา จูซา
จูซาจูซา
เอาใส่
ใส่ใส่ใส่
ผู้ชายจับจับใส่
จับใส่เลยลูก อืม
พอละ
ต้อง
ผมอันนี้
ถอดครับ
อ่าต่อ
โอ้ เอาออก ดึงออก ดึงออก ไอ้ผง
ดึงออก
อันนี้เป็นรูที่เอา
อันนี้เอาเป็นที่ที่เป็นรูที่เอาเทครับผมอากง
ทองเทลงครับ เป็นรูครับเอาทองเทครับ
แล้วตรงนี้ครับอากงตรงนี้จะเป็น
อันนี้ เป็นฉากรัศมี
ฉากรัศมีครับอากงสามองค์
สาม องค์ครับ จูซาครับ
จูซาจูซา
เสียบใส่เลย ระวัง ถอด
จูซาจูซาไปเลยเดินใกล้ๆแสดงว่าอากงจะเจิมเจิมทุกๆรูแหละ
ระวังระวัง ระวังนะระวังนะ เดินมาเออไปใกล้ๆ
เจิมทุกรู
ยังเป็นจุดยังเป็นจุด มันร้อนมันร้อน ถอดครับ
โอ้โอ้โอ้
หู
หู
โอ้
อินนะอินท่านนะ เขียนไว้อยู่ว่าพระอาจารย์จี้กงอ่ะ
อินอิน
เปิดครับเปิดเปิดเลย เห็นไหมเสร็จแล้ว ดึงออกครับ
เอานึกออกอาจารย์จี้กง
อินเลย ห้าอิน
ห้าอิน
แผ่นใช่ไหมเนาะ
ห้าอินทุกแผ่น
เอาโอ้ให้พ่อลองเอง
เอา
จะมาใบหนึ่ง จะมาใบหนึ่ง เอายัดใส่ใช่ไหมครับเผาเหรอพับเป็นม้วนพับพับ
พับ พับแล้วใส่เข้าไปในรูนี้
พับเลย
พับเลย
พับแล้วยัดใส่เลย
ยัดใส่เข้าไปในรู
พับอีก
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปในรูเลยยัด
ละลายเอง
เดี๋ยวละลายมันร้อน
เอาใส่รูนี้ครับ อีกได้ไหมมิ้นครับอีกไหม เอารูนี้นะ รูรูรูใหญ่เออรูใหญ่
ใหญ่
มีรูเหมือนกันครับ
อันนั้นจะมีอยู่สามสามรูอะ
สามรู
อันนี้อันนี้อันนี้มาสุดท้ายนะ
รูใหญ่เลย ร้อนกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใบ
ให้ฝั่งนู้นพับใส่ก็ได้
พับพับพับเล็กๆอ่ะแล้วใส่ข้างใน สามรูบน
ขึ้นไปตัวเล็กอ่ะ
โอ้ หาทางปีนขึ้นไปนะ ปีนปีนปีน
ไอตัวเล็กนะให้ตัวเล็กอ่ะ คิดได้ไหม เอาเอาน้ำมาใส่จุซาจุซา
จุซาจุซา
จุซามา
จุซาลูก
ยัดได้อยู่ยัดอยู่
พับอีกได้ไหมวิวเดี๋ยวปิว
พับอีกพับอีก
ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ร้อน
ไปเลยเดี๋ยวละลายเอง
เดี๋ยวมันต้องละลายอยู่แล้วพับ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 อีกเลย ยัดเข้าไป พอเทปั๊บมันจะละลาย
ห้า
ห้าอิน
กลาง
พอครับ
เอาอินมาห้าอิน ห้าอิน
กลาง
กลางห้าอิน เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
ห้าอินห้าอิน ห้าอิน
ดึงออกครับ ดึงได้ไหมระวังมือเดี๋ยวให้พี่ครับ
ถูกถูกถูก อ่า
โลหะโลหะมา